สวัสดีค่ะ วันนี้มาเอาใจสายรักสุขภาพกันนิดนึงเนาะ มาแชร์วิธีการทำเค้กกล้วยหอมสูตรคลีนนะคะ คลีนมากเลย สูตรนี้ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันและน้ำตาลนะคะ วิธีทำก็คือให้เพื่อนๆเอาแผ่นโอ๊ตที่เรามีเนี่ยมาปั่นนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นแป้งโอ๊ตเนาะ ส่วนสูตรต่างๆปุ้ยจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ ตอนที่ปั่นอยู่เพื่อนๆก็อย่าลืมเติมในส่วนของเบกกิ้งพาวเดอร์เบกกิ้งโซดาลงไปด้วยนะคะ พอดีว่าลืมอัดไว้ตอนใส่นะคะ แต่เดี๋ยวส่วนผสมต่างๆลงไว้ที่ใต้คลิปเนาะ ก็จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ในส่วนของกล้วยนะคะ ใครที่ มีกล้วยเหลือเยอะนะคะ ก็ใช้กล้วยแบบสุกมากๆเนี่ย มันก็จะได้สารมันก็จะได้ความหวานเพิ่มขึ้นเนาะ ส่วนปุ้ยก็มีกล้วยที่แช่ในช่องฟรีซเก็บไว้เวลาทานไม่หมดนะคะ ก็เอามาไว้ทำนะคะ ก็เอามาบี้ให้ละเอียดเลย สูตรนี้เราใช้ไข่ไก่ทั้งหมดสองฟองนะคะ ก็เพื่อนๆก็ตีให้ละเอียดก่อนเนาะ ตีให้แตกเหมือนทำไข่เจียวนะคะ จากนั้นก็ใส่ในส่วนของของของเหลวนะคะ ก็จะมีใส่ในส่วนของกล้วยที่เราบดไว้เมื่อสักครู่ จากนั้นนะคะ ก็ใส่ในส่วนของแป้งโอ๊ตของเรานะคะอ๋อในส่วนนี้ปุ้ยจะใส่ในส่วนของเนยถั่วด้วยนะคะ ส่วนใครที่ไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะ ก็พอดีว่าเนยถั่วที่ปุ้ยทำไว้รอบที่แล้วมี มีค่อนข้างเยอะเนาะ ก็เลยเอามาแบ่งทำนิดนึงนะคะ สำหรับใครที่อยากเพิ่มความหวานสามารถใส่น้ำผึ้งได้นะคะ ก็หวานตามชอบได้เลยนะคะ แล้วใส่ในส่วนของนมนะคะ อาจจะใช้เป็นนมธัญพืชก็ได้นะคะ ส่วนปุ้ยก็ใช้เป็นนมนมวัวธรรมดานะคะ อันนี้เป็นเนยถั่วนะคะ เพื่อนๆจะไม่ใส่ก็ได้นะ พอดีว่าปุ้ยมีปุ้ยก็ใส่ลงไป เพิ่มโปรตีนนะคะ แล้วจากนั้นเราจะพักแป้งของเราไว้เนี่ยสักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้เขาดูดซึมในส่วนของเอ่อของเหลวทั้งหมดเนี่ยเข้าไปในแป้งโอ๊ตเนาะ แล้วเราจะได้โดที่มีความข้นขึ้นนะคะ อย่างที่เห็นนี่อันนี้ผ่านไปแล้ว ยี่สิบ นาทีนะคะ โดที่ได้ก็จะข้นขึ้น สำหรับใครที่อยากจะเพิ่มความอร่อยขึ้นมานะคะ ก็แนะนำว่าให้ใส่เป็นช็อกโกแลตลงไปด้วยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาเทลงพิมพ์เลยนะคะ สูตรนี้ปุ้ยได้สองลบนะคะ ก็เป็นลบเล็กๆนะคะ สำหรับทาน หนึ่งถึงสอง คนนะคะ เพราะที่บ้านไม่มีใครทานด้วยเลยค่ะ ทานอยู่คนเดียว เพราะว่าที่บ้านอะไรที่สุขภาพจัดๆเขาก็จะไม่ค่อยทานนะ เขาชอบทานแบบว่ามีความหวานนิดนึงเนาะ ก็จริงๆแล้วสูตรนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็อยากกินขนมหวานเนาะ แต่ว่าก็ต้องต้องควบคุมน้ำตาล แล้วก็ยังต้องควบคุมคาร์โบไฮเดรตอยู่ ปุ้ยก็แนะนำเป็นให้ทำเก็บไว้เนาะ เวลาเราอยากกินอย่างน้อยๆเราก็เลือกกิน อ่า ของที่เราทำเอง แล้วก็ คาร์บน้อย แล้วก็น้ำตาลน้อยด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราตกแต่งด้วยช็อกโกแลตนิดนึงนะคะ แล้วนำเข้าอบ เพื่อนๆอย่าลืมวอร์มเตาไว้นะคะ ปุ้ยจะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ก็สังเกตได้ว่าเวลาเราอบเสร็จเนี่ย ก็ยังมีความ ชื้นอยู่ใน อยู่ในเค้กของเราอยู่นะคะ สูตรนี้ไม่แข็งเลยนะ เนื้อเค้กนุ่มมาก แล้วก็ หอมอร่อยด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวลองดูเนื้อข้างในเนาะว่าจะเป็นประมาณไหนแบบนี้เลยค่ะ นุ่มๆเลย เอาละค่ะ อย่าลืมไปทดลองทำดูนะ ถ้าใครชอบ อ่า ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าปุ้ยมีเมนูสุขภาพดีๆมาฝากกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ